สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kru Jay ในรายวิชานาฏศิลป์อีกแล้วนะคะ เย้ นี้นะคะ เราก็มาในรูปแบบไทยๆบ้าง ไม่แบบแฟนตาซีแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะไม่รู้จะลืมไปว่าคุณ Kru Jay สอนนาฏศิลป์นะคะ ในวันนี้เรื่องที่คุณ Kru Jay จะสอนนะคะ ก็คือเรื่องนาฏยศัพท์ค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินแล้ว แต่หลายๆคนอาจจะเอ๊ะมันคืออะไรนะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นาฏยศัพท์หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อลักษณะ หรือกิริยาท่าทางในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์นะคะ ในวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ในส่วนมือนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่หนึ่งนะคะ คือจีบหงายค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้วิธีจีบกันก่อนนะคะ วิธีการจีบนั้นก็คือให้นักเรียนนะคะนำนิ้วโป้งและนิ้วชี้มาแตะหรือมาจรดนะคะ ที่ข้อแรกของนิ้วชี้ค่ะนำนิ้วโป้งนะคะ ไปจรดหรือแตะที่ข้อแรกของนิ้วชี้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนนำนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยสามนิ้วที่เหลือกรีดออกไปให้ตึงค่ะ นี่คือวิธีการจีบนะคะ แต่ในจีบแรกที่เราจะเรียนนะคะ ก็คือจีบหงาย จีบหงายให้ทำแบบนี้ จากนั้นให้นักเรียนทำแบบนี้ค่ะ นำนิ้วจีบนั้นหงายขึ้นบนท้องฟ้าหรือบนเพดานนะคะ นี่เขาเรียกว่าจีบหงายค่ะ นักเรียนลองปฏิบัติจีบหงายไปพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งนะคะ มานะคะ สอง จีบคว่ำค่ะ ให้นักเรียนนะคะ จีบเหมือนเดิม ก็คือนำนิ้วโป้งไปจรดที่ข้อแรกของนิ้วชี้ จากนั้นนะคะ เราจะไม่หงายจีบขึ้นแล้วนะคะ เราจะคว่ำลงนะคะ ให้ปลายนิ้วของเรานะคะ คว่ำลงไปหาพื้น แบบนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าจีบคว่ำค่ะ เราลองมาฝึกปฏิบัติจีบคว่ำกันนะคะ ไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ มานะคะ สาม จีบส่งหลัง ก็คือให้นักเรียนปฏิบัติจีบเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนวิธีการนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นำจีบนะคะ จีบส่งไปข้างหลังแบบนี้ค่ะ นี่เขาเรียกว่าจีบส่งหลังค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำจีบส่งหลังไปพร้อมๆกันนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ สี่นะคะ จีบข้างนะคะ ให้นักเรียนทำเหมือนเดิมค่ะ แต่เปลี่ยนที่จีบนะคะ ให้นักเรียนนำจีบนั้นมาไว้ข้างๆศีรษะเหมือนแบบนี้ค่ะ นี่เขาเรียกว่าจีบปกข้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำจีบปกข้างไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่ม อีกครั้งนะคะ ต่อมานะคะ ห้า จีบปกหน้าค่ะ จีบปกหน้าก็คือเราต้องต้องจีบเหมือนเดิมนะคะ แต่ย้ายวิธีการจีบนะคะ มาไว้ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าจีบปกหน้าค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทำจีบปกหน้าไปพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นวิธีการตั้งวงค่ะ ซึ่งตั้งวงนะคะจะทำได้แบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำนิ้วทั้งห้านิ้วนะคะเรียงชิดติดกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นยังไม่พอนะคะ ให้นักเรียนนั้นนำนิ้วโป้งหักนิ้วหัวแม่มือเข้าหาลำฝ่ามือแบบนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าตั้งวงค่ะ จากนั้นให้นักเรียนหักข้อมือนะคะ ไปให้สุดแบบนี้ค่ะ ซึ่งตั้งวงนะคะก็จะแบ่งออกเป็นสามระดับค่ะ ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ตั้งวงบนค่ะ ซึ่งตั้งวงบนนะคะจะปฏิบัติได้ดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนตั้งวงนะคะ และนำมือนะคะอยู่ในระดับแง่ศีรษะนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายให้อยู่ระดับศีรษะค่ะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงให้อยู่ระดับหางคิ้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติตั้งวงบนพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับผู้ชายหรือตัวพระนะคะ ให้อยู่ระดับศีรษะค่ะ เริ่ม อีกครั้งนะคะ สำหรับผู้หญิงเขาเรียกว่าตัวนางนะคะ ให้ตั้งวงบนอยู่ระดับหางคิ้ว ดังนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สอง ระดับวงกลางค่ะ ซึ่งระดับวงกลางนะคะ จะเหมือนทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ การตั้งวงระดับวงกลางนะคะ จะอยู่ที่ระดับไหล่ค่ะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ คือการตั้งวงกลางค่ะ เรามาฝึกวงกลางไปพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ และระดับที่สามก็คือวงล่างนะคะ ซึ่งวงล่างนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายก็จะเหมือนกันค่ะ ซึ่งปฏิบัติดังนี้ค่ะ ตั้งวงเหมือนเดิมนะคะ แต่เราเคลื่อนมือมานะคะ ให้อยู่ระดับเข็มขัด หรืออยู่ระดับชายพกของเราค่ะ นี่เขาเรียกว่าวงล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกวงล่างไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ แบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ สุดท้ายที่เราจะเรียนนาฏยศัพท์ส่วนมือในวันนี้นะคะ ก็คือจีบล่อแก้วค่ะ ซึ่งวิธีการทำล่อแก้วนะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำนิ้วขึ้นมานะคะ จากนั้นให้นักเรียนนำนิ้วโป้งและนิ้วกลางนะคะ ไปชิดกันแบบนี้ค่ะ ทำเป็นวงกลมๆแบบนี้นะคะ เหมือนโอเคนะคะ จากนั้นนิ้วที่เหลือนะคะ ก็คือนิ้วชี้ นิ้วนางและนิ้วก้อย ให้นักเรียนกรีดนิ้วให้ตึงแบบนี้ค่ะ นี่เขาก็จะเรียกว่าจีบล่อแก้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกจีบล่อแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มค่ะ อีกหนึ่งครั้งนะคะ เป็นไงคะ วันนี้นาฏยศัพท์ส่วนมือก็มีเท่านี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะ มีจีบ มีตั้งวง แล้วก็มีจีบล่อแก้ว ซึ่งก็จะแตกแขนงกันออกไปอีกนะคะ จีบก็จะมีหลายระดับ ตั้งวงก็จะมีหลายระดับ แล้วก็มีล่อแก้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปฝึกฝนเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่ Kru Jay ได้สอนในวันนี้นะคะ และภาระงานหนึ่งชิ้นงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกท่านาฏยศัพท์ที่นักเรียนชอบมากที่สุด และให้นักเรียนนะคะทำการถ่ายรูป แล้วก็เขียนชื่อให้เรียบร้อยมาหนึ่งท่านะคะ ตามตัวอย่างต่อไปนี้เลยค่ะ แล้วก็ต้องระบุด้วยนะคะว่านักเรียนเลือกท่านาฏยศัพท์อะไร เช่น Kru Jay นะคะ เลือกท่าจีบหงายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ตามตัวอย่างค่ะ สำหรับวันนี้วิชานาฏศิลป์ของ Kru Jay ก็ฝากเรื่องนาฏยศัพท์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ต้องขอลาเด็กๆไปก่อน สวัสดีค่ะ